ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้มีการเปิดบ้านต้อนรับคณะบรอ.รุ่นที่ 12 ไปศึกษาดูงานในพื้นที่นะคะคณะผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมภาครัฐร่วมเอกชนรุ่นที่ 12 ได้มีการศึกษาดูงานด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมและการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตตอกย้ำเมืองท่องเที่ยวระดับโลกค่ะ ที่ห้องประชุมเจ้าฟ้าศาลากลางจังหวัดภูเก็ตทางจังหวัดภูเก็ตให้การต้อนรับคณะผู้เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรการบริหารการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมภาครัฐร่วมเอกชนรุ่นที่ 12 นำโดยพลตำรวจตรีสุนทร ปริญญานันทกุลนะคะรองผู้อำนวยการหลักสูตรบรอ. 12 พลตำรวจตรีสุนทรอรุณนาราผู้บังคับการวิทยาลัยการตำรวจพร้อมด้วยดร.ธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 5 รวมทั้งคณะผู้เข้ารับการอบรมประกอบไปด้วยข้าราชการตำรวจระดับผู้บริหารข้าราชการทหารข้าราชการพลเรือนพนักงานรัฐวิสาหกิจองค์กรอิสระภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมโดยมีนายณรงค์อ่อนอินหัวหน้าสำนักงานจังหวัดภูเก็ตเป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับบริบทของจังหวัดภูเก็ต
ขณะเดียวกันจังหวัดภูเก็ตกำลังเดินหน้าสู่การเป็นเมือง smart city อย่างจริงจังเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน สร้างระบบบริการที่ทันสมัยปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รองรับการเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่ยั่งยืน ครอบคลุมทั้ง 7 ด้านหลักนะครับที่นำเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนายกระดับความปลอดภัย และประสิทธิภาพของเมือง และเสริมแกร่งในหลายมิติ เพื่อเสริมความมั่นคงสภาพสังคมเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม แต่ก็เผชิญกับความท้าทายรอบด้าน ตั้งแต่วิกฤตขยะหนัก การจราจรแออัด รวมถึงภาพลักษณ์ในสายตาของนักท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามทุกภาคส่วนยังคงเดินหน้าร่วมพัฒนา ปรับปรุงแก้ไขบูรณาการ ร่วมกันผลักดันให้ภูเก็ต สู่เมืองท่องเที่ยวระดับโลก ตอกย้ำการเป็นศูนย์กลาง MICE Gastronomy ครับ
เราเห็นถึงความพร้อมนะครับ ในความพร้อมทุกมิติก่อนอื่นเลยต้องให้กำลังใจกับบุคลากรเจ้าหน้าที่ของจังหวัด ว่าเขาทำงานอย่างหนักนะครับก็การที่มีนักท่องเที่ยวหลายเชื้อชาติหลายสัญชาติต่างๆเข้ามาเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ในการบริหารในการดูแลเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ถือว่ายากมากที่จะทำให้ทุกอย่างพึงพอใจให้เข้ากับ ระเบียบกฎหมายของประเทศไทยผมก็เชื่อว่าวันนี้เรามาถูกจังหวัดละ
การพัฒนาเมืองให้เป็นเมือง smart city เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะเอาเทคโนโลยี ต่างๆมาใช้ในการ แก้ไขปัญหา ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจังหวัดภูเก็ตโดย ภาคราชการผู้บริหารงานต่างๆเนี่ย ผมดูมีว่ามีศักยภาพ แต่เราต้องร่วมมือกัน เราจะเป็นเมืองที่ เป็นจุดหมายปลายทางของ ประชาชนชาวโลกทั่วไปเลยนะครับ
จังหวัดภูเก็ตนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับ ไปทั่วโลกนะคะก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะของนักท่องเที่ยวนะคะก็อยากให้ดูแลนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะว่ามาแล้วปลอดภัยแล้วก็เที่ยวอย่างสบายใจเพื่อดึงดูดนะคะชาติต่างๆให้มาที่ภูเก็ตของเรา